การติดเกมเนี่ยคือปลายทาง ก็คือจริงๆแล้วมันมีปัญหาอื่นๆจำนวนมากเกิดขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยโลกเดียวหรือสิ่งเดียวที่ทำให้เขายังคงมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อ่ะคือเกม
อืม
ถามหน่อยอันนี้มีประเด็นที่ไม่อยากจะถามมาก โอเคเกมไม่ได้นำไปสู่ violence เกมไม่ได้นำไปสู่พฤติกรรมอันรุนแรงแต่ว่าไปสู่ ไอเหตุการณ์ที่รุนแรงกันหรือเปล่านั่นมันต้องอีก step นึง คำถามคือเด็กติดเกมก็มีอยู่จริงผู้ใหญ่ติดเกมก็มีอยู่จริง การติดเกมเนี่ยถ้านิยามแบบง่ายๆคือการเล่นเกมนั้นรบกวนการใช้ชีวิตทำให้เขาเรียนไม่ได้ทำให้เขาทำงานไม่ได้มันแบบหมกมุ่นเกินไปนะอันนี้แบบนิยามแบบง่ายๆเราไม่ได้ตัดที่ว่าเล่นกี่ชั่วโมงแต่คำถามที่อยากถามน้องๆว่า
ครับ
แล้วถ้าติดเกมแล้วเรามีลูกหลานมีญาติพี่น้องติดเกมเนี่ยเราจะ ทำอย่างไรดี
อืม
เอาติดเกมก่อนไม่ได้แบบเอาติดเกมนั้นรุนแรงเลยนะติดเกมเลยติดเกมง่ายๆเลย ติดเกมจน retire เงี้ยไม่ควรละอืม
ติดเกมอันนี้แปลว่าติดเกมเนี่ยแปลว่ามีผลกระทบต่อ การใช้ชีวิต
การดำเนินชีวิต การใช้ชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือว่าเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องอะไรอันนี้คือ
การ
เรียกว่าให้เวลากับเกมจนไม่สามารถให้เวลาอย่างอื่นได้อันนี้คือเรียกติดเกม
ได้
เพราะไม่ใช่แปลว่าคุณเล่นเกมเป็นประจำต่อเนื่องกันมา20ปีแต่คุณก็ยังเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานความสัมพันธ์ยังโอเคอยู่
ติดเกม
อันนี้ไม่ใช่เรียกติดเกม
เพราะ ที่อ่านมาเจอว่าสมัยก่อนเขาบอกการติดเกมเนี่ยเขาตัดที่ชั่วโมงการเล่นต่อวัน ถ้าคุณเล่นเกินเท่านี้เท่านี้ชั่วโมงถือว่าติดเกมแล้วแต่พอเกิดอาชีพ stream เกมขึ้นมาเลยเล่นกัน8 ชั่วโมง10 ชั่วโมงแต่มันหาเงินได้มันก็ไม่ได้ติดเกมไงมันเกิดมันต้องตัดว่ามันรบกวนการใช้ชีวิตหรือเปล่าเพราะว่าเกมสตรีมเมอร์เขาก็ไม่ได้มีปัญหากับการใช้ชีวิต
ใช่ใช่
คำถาม
ผมคิดว่า
เราจะแก้ปัญหายังไง
แนวโน้ม คือถ้าอธิบายแบบในเชิงของกระบวนการเรียนรู้อะครับผมคิดว่า
อ่า
เราต้องเมื่อกี้เราย้ายเมื่อกี้ที่คุยตอนแรกนะเราเอาเกมเป็นต้นทางก่อนเมื่อกี้เราคุยกันมาตลอดเนี่ย
อืม
เกมเป็นต้นทางตอนนี้อยากให้มองเกมว่าเกมเนี่ย การติดเกมเนี่ยคือปลายทาง ก็คือจริงๆแล้วมันมีปัญหาอื่นๆจำนวนมากเกิดขึ้น จนสุดท้ายเนี่ยโลกเดียวหรือสิ่งเดียวที่ทำให้เขายังคงมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อ่ะคือเกม นึกภาพออกไหม หมายถึงว่าก่อนหน้านี้
มองไปอย่างนั้นเลย
คืออย่าไปมองว่าเขาติดเกมทำให้ชีวิตด้านอื่นๆวินาศ เราอาจจะต้องถามกลับมาก่อนว่าชีวิตอื่นๆปัจจัยอื่นๆในชีวิตเขาอ่ะ มันแย่จนถึงเขาต้องหนีไปอยู่ในเกมที่เป็นอีกโลกหนึ่ง หรือเปล่า
ว่าอันนี้มันมีสองทางอันนี้แย้ง แบบว่ามีสองทางมีได้อย่างนั้นด้วยว่า หลายๆอย่างมันไม่ happy เลยรู้สึกว่าเกมเป็นพื้นที่อิสระบางอย่างก็เลย โยนเวลาให้กับเกมเพราะรู้สึกสบายใจกับตรงนั้นแต่ว่าตรงอื่นมันมีด้านมาก่อนแต่อีกอันนึงคือจริงๆแล้วเกมอาจจะมีความน่าสนใจติดตาม
อืม
จนใช้เวลาตอนแรกอาจจะไม่ได้เล่นเล่นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ากลไก ของเกมทำให้เราอยากจะกลับไปเล่นแล้วเราเสียเวลากับอย่างอื่นอันนี้คือเหมือนกับเกมไปแย่งเวลาอย่างอื่น มีสองทาง
ผมเข้าใจได้ว่าผมคิดว่าเกมการที่กลไกเกมมีผลเหนือกว่าอิทธิพลของอื่นๆของมนุษย์อะนั่นคือมีปัญหาแล้วพี่เอก คือง่ายๆคำถามเดียวกับผมเลยทำไมคนถึงเสพยา
อืม
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าเขาบอกว่าอันนี้เป็นการวิจัยนะแต่ว่าไม่แน่ใจมันยังไม่ได้ confirm นะแต่เขาบอกว่า คนที่ติดเกมเนี่ยมีแนวโน้มที่โครงสร้างสมองการเปลี่ยนแปลงสมองเนี่ยส่งผลคล้ายๆกับคนติดยาเสพติด คำถามก็คือ
ใช่ใช่ใช่
เรา
ใช่
เรากำลังถามว่าทำไมคนถึงติดยา โอ้มันดูน่าสนใจจังเลยลองเสพดูแล้วกันแล้วก็ติด คำถามคือทำไมมันถึงสนใจเรื่องนั้นหรือว่าทำไมข้อเสียของยาเสพติดอ่ะมันรุนแรงกว่าเกมไปหลายเท่าเนาะ เนี่ยที่เกม เราจัดการมันได้มันคือคำถามเดียวกับว่าทำไมคนนั่งดูซีรีส์ไม่หยุดเลย <laughs> อะไรอย่างนั้นนะ <laughs> มันเป็นวิธีเดียวกันสำหรับผมอะผมรู้สึกว่า
ก็เพราะว่าตอนจบซีรีส์มัน
ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เออซีรีส์มันตัดจบให้แบบ
รบกวนการใช้ชีวิตตื่นสาย
หยุดไม่ได้ไง <chuckles>
อ่า
เกมก็เหมือนกันแหละพี่โดยหลักการแล้วมันให้มันทำงานต่อการกระตุ้นของมนุษย์แบบเดียวกันทีเนี้ยประเด็นก็คือว่า
ไม่อาจจะถ้ามันเป็นกลไกเดียวกัน อืม
ทีเนี้ยผมก็เลยคิดว่าถ้าเรามองไปเกมเป็นต้นทางเมื่อไหร่เราจะหาทางออกไม่ได้ เพราะเราจะรู้สึกว่าเกมมันคือต้นทางแล้วอ่ะมันเริ่มที่เกมดังนั้นสิ่งที่ทำก็คือเอาเกมออกจากชีวิตเขา อาจจะทำได้จริงๆ แต่ว่าพอเอาเกมออกจากชีวิตเขาอ่ะก็ต้องไปดูว่ามันเอฟเฟกมันสิ่งอื่นเนี่ยยังคงเอฟเฟกเปล่าเขาก็อาจจะไม่ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นสมมติว่าเราเห็นเด็กติดเกมเราก็รู้สึก ช่างมาละ ตัดเน็ตลูกเลยมีคุณแม่บางคนทำใช่ไหมลูกติดเกมมากยึด ตัดมือถือเลย ลูกก็เลยเครียด พอเครียดแล้ว อาจจะทำอย่างอื่นที่ร้ายแรงกว่าการติดเกม ที่อาจจะเสียใจจนย้อนกลับมาไม่ได้ก็ได้อะไรเงี้ยนะ ถูกไหม
เพราะว่ามันไม่ได้แก้ที่ต้นตอ
ทีนี้
มันไปแก้ที่ปลายทาง
เพราะมันไม่ได้แก้ที่ ใช่ การติดเกมเนี่ยส่วนหนึ่งที่ชัดเจนแน่ๆคือแสดงว่าวินัยเขามีวินัยมีปัญหาการคือไม่สามารถ
ใช่
แยกได้ว่าอะไรต้องก่อนต้องหลังเราก็ต้องย้อนกลับอีกว่าทำไมเขาถึงเกิดสิ่งนั้นขึ้น การเลี้ยงดูหรือเปล่าการจัดการอะไรหรือเปล่าการสภาพแวดล้อมคือผมอะบอกตรงๆผมว่าเป็นเด็กที่เล่นเกมเยอะนะตอนเด็กๆสิ่งที่ทำก็คือว่า บ้านผมกำหนดเลย เล่นได้วันละ3 ชั่วโมงเยอะนะผมว่ามันเยอะอยู่นะตอนปิดเทอมนะ
เยอะมากเยอะมาก3 ชั่วโมงเยอะอ๋อเป็นแล้วโอเค
เล่นวันละ แต่ก็ยังเยอะอยู่ดีใช่ไหมพี่แต่ว่าสิ่งสำคัญคือพอ3
โอเค ใช่เยอะ
ชั่วโมงปุ๊บเรา commit กันแม่ถามว่าวันนี้เล่นกี่โมงถึงกี่โมงอย่างเงี้ย แสดงว่าเรากำลัง design activity วินัยให้ไม่ได้หมายความว่าคือเด็กเด็กอะต้องยอมรับว่าเด็กเขายังจัดการเรื่องพวกนี้เองไม่ได้ดังนั้นคนที่จัดการเรื่องนี้ได้คือผู้ปกครองที่เข้ามามีส่วนในการ จัดการแล้วแม่ผมก็ไม่ได้ใจดีนะแบบผมจะมางอแงขอเล่นเพิ่มอะไรเงี้ยไม่ได้ ก็จะพูดว่าเราตกลงกันแล้วนะ
มัน
แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะมี
เหมือนมันแยกเป็นสองส่วน ก็คือเรื่องเกมก็ส่วนหนึ่งเรื่องการเคารพกติกาหรือวินัยเนี่ยคือจริงๆวินัยมันเหมือนกับมันมาจากการทำซ้ำเนาะแต่คือการทำซ้ำของการยึดกติกายึดมั่นในข้อกำหนด ก็คือมันมีเบรกตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นเทอร์โบได้ฝึกเรื่องของการ
ใช่ใช่
ยึดกับข้อกำหนดทำตามกติกาเนี่ยมาตั้งแต่เด็กผ่านกันว่าเราให้ reward คือการเล่นเกมแล้วคุณก็ต้องทำตามกติกาด้วย
ใช่
แต่ว่าเรื่องนี้ถ้ามันเบลอมันก็อีกเรื่องนึง
สิ่งที่น่ากลัวก็คือพอผู้ใหญ่ไม่เข้าใจอะครับหมายถึงว่าไม่ได้ใส่ใจมันเขาไม่ได้ใส่ใจนี่ไม่ได้ตำหนินะแต่หมายถึงว่าอาจจะมองข้ามเรื่องเหล่านี้ไปยกตัวอย่างเช่นครอบครัวจำนวนมากที่ตอนนี้ เลี้ยงลูกด้วย iPad ผมใช้คำนี้แล้วกัน อ่ะทำอะไรไม่ได้ลูกจัดการลูกได้เสียบ iPad เข้าหน้า เอา iPad เข้าไปเอาไอ้นี่เข้าไปวางไอ้นี่เข้าไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะบอกว่า iPad ที่เลี้ยงเด็กใช่ไหม มันก็จะส่งผลนะครับต่อการจัดการในอนาคตคือวันเนี้ย เขาอาจจะอายุ5ขวบเรายังไม่รู้หรอกมันจะอาจจะไปเกิดอีกทีตอนเขาอายุ15ส่วนอีก10ปีถัดไปเนาะ หรืออีก20ปีถัดไปก็ไม่รู้เนาะ ในแง่ การจัดการเรื่องเหล่านี้ในชีวิตของเขานะครับ ดังนั้นผมคิดว่า ตอบพี่ตังก็คือว่าเราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงเนาะผมคิดว่าสิ่งแรกคือเราต้องหยุด เพื่อคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น หมายถึงว่าต้องมานั่งคุยกันจริงๆมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมถึงเล่นเกม
มันสนุกเหรอหรือมันยังไง นะต้องแต่ว่า
หรือ หรือเบื่อโรงเรียนไม่อยากเรียนคณะนี้วิชานี้แล้ว
หรือมันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องยากมากๆครับในต่างประเทศเนี่ยบางทีเขาต้องให้นักจิตวิทยาเข้ามาช่วย เพราะว่าก็ต้องตอบยากเนาะพ่อแม่กับลูกบางทีมันมีเขามีคอนฟ lict กันจนไม่สามารถคุยเรื่องนี้กันได้ พี่นึกออกไหมแต่ว่าเขาคุยเรื่องนี้กันไม่ได้อะลูกอาจจะเล่นเกมเพราะเบื่อไม่อยากคุย
คือบางที
ไม่อยากคุยกับแม่
ความเครียด หรือว่าคือบางทีบรรยากาศในครอบครัว ก็ทำให้เขาอะเลือกที่จะไปเล่นเกม แล้วพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันก็เลยพวกครอบครัวก็จะเข้าไปคุย
เป็นวงจรที่มันหมุนไปเรื่อยๆยิ่งมันยากขึ้นเรื่อยๆ
ยาก เพราะว่าปัญหามันคือปัญหาครอบครัวแล้ว เพราะฉะนั้นการมีคนอื่นมาช่วยมันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เราได้เข้าใจตัวคนมากกว่าแต่ก่อนที่จะไปบอกว่ามันคือเกมแต่มันคือเข้าใจคนเขาอือฮึ
แต่พี่ชอบที่เธอบอกกับเอกบอกนะแปลว่าจริงๆแล้วเด็กติดเกมคนหนึ่งสมมติติดเกมจริงๆนะแบบติดเกมจริงๆแล้วแบบไม่ไปเรียนไม่ไปอะไรเอาเลเวลนี้ก่อนง่ายๆเนี่ย จริงๆแล้วแทนที่จะโทษเด็กก็ควรจะมามองดูรอบๆว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยให้เด็กไปติดเกม เกมไม่ควรเป็นจุดตั้งต้นเกมเป็นผลลัพธ์ของ environment สิ่งแวดล้อมหรือสิ่งบางอย่างที่เขาเจอ แล้วมันเลยไปจบที่เขาเริ่มเล่นเกมและติดเกม แล้ววันที่เธอบอกเมื่อกี้พี่ก็ชอบแบบปิ๊งเลยแบบว่า ถ้าคนติดยาแล้วมีปัญหาแต่ว่าทำไมเขาถึงเริ่มไปลองยาต่างหากน่าจะถามตรงนี้จะได้ไปแก้ที่ต้นทางขึ้นอีก อันนี้ดีอันนี้ดีอ่ะอืม
ซึ่ง อย่างที่บอกครับแม่หรืออ่ะติดบุหรี่
อืม
เนี่ยง่ายมากเลยเนาะทำไมเราติดบุหรี่ทำไมที่บางคนชอบสูบบุหรี่จัง บางคนชอบสูบบุหรี่เพราะว่าเวลาอยู่กับเพื่อนแล้วสนุกเหมือนเกมไหม
นี่
อยู่กับเพื่อนแล้วได้สูบบุหรี่ได้นั่งคุยกันบางคนสูบบุหรี่เพราะเสพติดนิโคตินของมันจริงๆอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นบำบัดเนาะเหมือนคนติดเกมเพราะว่าแบบเสพติดอะดรีนาลีนที่หลั่งจากเกมอย่างเงี้ยนะก็อาจจะมี
อืม มันมีสารที่มันหลั่งออกมา
นะมันอาจจะมีหรือสูบบุหรี่เพราะไม่รู้จะทำอะไร <laughs> ก็มีใช่ไหมคนแบบว่า
ก็
มันว่างมันเหงาอ่ะ
แล้วบุหรี่มันก็เป็น เขาก็คุ้นเคยกับว่าบุหรี่มันเป็นเครื่องมือที่แบบว่าเวลาว่างก็ต้องจุดบุหรี่ขึ้นมาดูดสิ มันชินไปแล้ว
เป็นความคุ้นเคย
อืม
ใช่แล้วถามว่ามันส่งผลกระทบต่อชีวิตเขาไหมส่งผลนะถูกไหมมันส่งผลต่อสุขภาพเนาะ ผมคิดว่ามันเหมือนกันเพียงแต่เกมมันดึงเวลาด้วย มันแย่งเวลาที่พูดเนี่ยไม่ได้บอกว่ามันเหมือนกันนะแต่บอกว่า อยากให้มองเห็นภาพว่าจริงๆแล้วการที่คนคนนึงติดอะไรหรือเปลี่ยนพฤติกรรมไปสู่อะไรเนี่ยมันไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วมันไม่ใช่ของสิ่งนั้นน่ะ ดึงดูดเขาขนาดนั้นซะทั้งหมดบางทีมันเป็นเรื่องว่าสภาพแวดล้อมในเวลาเราทำงานเรื่องสุขภาวะครับเขาจะบอกว่า determinant คือปัจจัยแวดล้อมเนี่ยแหละที่ผลักให้เขาอะไปทำสิ่งนั้น
ไม่เสี่ยงครับ
หรือเกิดพฤติกรรมนั้นขึ้น ใช่ ดังนั้นเวลาในการแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้ก็ต้องไปดู
น้องๆอืม
รอบๆตัวด้วยไม่ได้ดูแค่ว่าไม่ใช่เอาเกมออกจากมือ ก็
แล้วจะจบ
ขนาดคนที่เลิกยายังต้องไปหาหมอพี่ <laughs> แต่ว่าแบบเราจะแบบ
ก็เลิกบุหรี่ง่ายๆเห็นภาพง่ายๆเลยเลิกบุหรี่ก็เอาบุหรี่ออกแล้วไงก็ไปซื้อมาสูบใหม่
ออกจากมือกันเลย
เล่น
ก็ยากใช่ไหมต้องใช้เวลา
Facebook มือจากมือถือไม่ได้ก็ไปเปิดคอมเล่น <laughs> ติด Facebook ติด TikTok อะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรนะคือผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้มันอาจจะTikTok หรือสื่อหรือของอะไรต่างๆที่มันมีผลต่อทำให้คนเราอ่ะอยู่กับมันได้อย่างต่อเนื่องมันก็จะมีกลไกแล้วกันในเชิง gamification ที่เราเคยอธิบายไปแล้วว่าเอ้ยมัน torture break มันทำอะไรทำให้เราอยากจะอยู่กับมันต่อ แต่
ใช่
ถ้าจะดูเรื่องว่าเหตุผลแล้วกันนะว่าแล้วทำไมคุณถึงเลือกที่จะใช้เวลากับตรงนี้ prioritize เวลายังไงทำไมถึงเลือกทางเลือกนี้มันมีสาเหตุอื่นๆที่มันแวดล้อมอยู่ แล้วเรามาลองดูกันว่า อะไรอ่ะมันมีเรื่องอื่นอีกไหมอ่ะที่ทำให้เขาวิ่งมาทางนี้ไม่ใช่ทุกคนที่เล่นแบบเขาทำเหมือนเขาไอ้ เล่นเกมอย่างเงี้ยหรือว่า เสพสื่ออะไรบางอย่างเหมือนกันเนี่ยจะทำตามเหมือนกันแปลว่า เหมือนกับอะไรกบร้องแล้วฝนตกแค่ที่เดียวไม่ใช่บอกว่ากบร้องทุกที่แล้วฝนตกทุกที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ไม่ใช่มันไม่ใช่ใช่